สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาบรรยายเรื่องการเลี้ยงลูกนะคะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ ในขณะที่ลูกเล่นหรือทำอะไร เราก็สามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าลูกจะนอนหรือว่าลูกจะหลับนะคะ พอลูกหลับนะคะ เราก็ลงเปลใช่ไหมคะ พอลงเปลแค่นั้นแหละค่ะ เราก็แกว่ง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 ให้ลูกนอน แล้วก็วิ่งทำนู่นทำนี่ทำสารพัดอย่าง มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆเลย เหนื่อยบ้างทุกข์บ้างอะไรบ้าง แต่เราก็มีความสุขค่ะ ลุ้นว่าลูกจะตื่นหรือยังนะ แม่จะทำอะไรได้บ้างนะ มันเป็นความสุขและเป็นอะไรที่แบบแฮปปี้สุดๆ ซึ่งบรรยายออกมาเป็นความรู้สึกไม่ได้ ถ้างวดนี้นะคะ อีแม่ถูกรางวัลที่ 1 นะคะทุกคน แม่ก็จะรีบเขียนใบลาออกทันทีเลยค่ะ แล้วแม่ก็จะรีบกลับไปอยู่กับลูกนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงลูกอย่างเดียวค่ะ อันนี้คืองวดนี้นะคะ อีแม่ซื้อแล้วนะคะทุกคน รอลุ้นกันนะคะว่าเราจะถูกรางวัลที่ 1 หรือเปล่า ดูสิทุกคนมันมีความสุขมากๆเลยนะ เป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆเลย เราไม่อยากจะห่างลูกสักวินาทีเดียว ตอนนี้ก็คือเลี้ยงลูกเองนะคะ วันที่อีพ่อไม่ทำงานอีพ่อก็เลี้ยงนะคะ วันที่แม่ไม่ทำงานอีแม่ก็เลี้ยงนะคะ ทุกคนก็มี